โอเค โดดเลยละกัน เอ๊ะ เหมือนมีตัวนะ น่าจะมีละ อันนี้ผมพากไป เอ้ย ไม่ใช่พากดิ เล่นก่อน แล้วก็เราเอามาพากทีหลังนะทุกคน โอเค นั่นแหละ เจอตัวละ มา let's go พร้อมกันแล้ว ถ้าพากผิด พากถูกขออภัยนะทุกคน ผมเพิ่งหัดพากวันแรกเลย <laughs> เฮ้ย ปืนที่อะไรเนี่ย ได้ไหมเบสบอล โอ้โห จะบ้า ไอ้ปืนมา โอเค เจอปืนละ มาดิ ฮัลโหล ไม่กลัวละ ไหนวะ อยู่ไหนวะ โอเค เฮ้ย โอ้โห ตกใจหมด มีปืนห้าว มึงมาดิ มาดิ นี่ไง ใช่ เดี๋ยวจะฟักเก๊อ่า อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ มันต้องอยู่แถวนี้แหละ ถ้าเมียมันอยู่อะเนาะ โอเค หาไป เอ้า มาหยิบฟาร์มาสเฉยเลย เปลี่ยน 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 อ่า ยาไม่มีด้วยนะประเด็น โอ้โห โคตรขาดแคลนเลยเว้ย ปล่อยโดรนปั๊บ ดูดิมันอยู่แถวไหน ไม่มี อืม โอเค เจอยาแล้วโห ยาใหญ่ซะด้วย ปั๊มแม่งเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ โอ้ย ดูเสียงดิทุกคน ไม่สบายเนาะ เวลาไม่สบายเสียงมันซีดๆอะเนาะ <coughs> แต่ผมก็แบบ เออ อยากแบบ พากอะเนาะ แบบคลิปมันดูจืดๆเนาะ เวลาเราไม่ได้พากไป ไม่มีเสียงเราพูดเงี้ย มันดูจืดมากเลยคลิป ทุกคลิปอะ ผมไปดูคลิปคนอื่น คนอื่นเขาพูดกันหมดเงี้ย ผมก็เลยเออ เอามาปรับลองดู โอเค ไปไปเข้าเรื่องเข้าเรื่อง <coughs> เจอมันแล้วนะทุกคน มันอยู่บนแถวๆนู้นแหละ แต่ผมก็ไม่รู้นะบนไหน เพราะว่าพี่ผมบอกนะ โอเค ผมก็วิ่งไป อันนี้ไม่มียาเลยทุกคน ไอ้วอลสองลูกเองอะ <coughs> เจอเหรียญแล้วก็เหรียญมีสี่ร้อยจำได้อยู่ โอเค ผมก็งงอยู่ไหนวะ เอ้า มันอยู่บนเขา โอ้ย ตอดมันไปได้นิดนึง ดูดิช็อตเนี้ย ปั๊มยา ไม่มียาเลยทุกคน มีแต่อะไรไม่รู้ ดูดิ ระวังนะฮะ แล้วก็ตุย พี่ผมก็ไม่รู้จะทำไงนะ จะช่วยยังไง พี่ผมบอก ผมก็เลยบอกพี่ว่า เออ ไปเลย ไม่ต้องไอ้นี่ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมเกิดเลยดีกว่าปะวะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา โอเค เดี๋ยวตัดเลยนะ มา โอเค ผมก็เกิดละทุกคน เกิดมาก็นี่แหละฮะ เกือบตุย อ้าว แล้วสเก็ตบอร์ดกูไปไหนเนี่ย <laughs> เวลาลงเนาะ go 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 เฮ้ย มีตัวนั่นนั่นน่ะ บนเขา โอ้ย กูเกิดมา ทุกคนว่าผมตายปะ โอ้ย ไม่ตายหรอกคนอย่างผมอะ ห้อยพระ มั้ง เฮ้ย ตายวะ เฮ้ย ไม่ตายเว้ย ได้ เอส วี ดี ว่ะ เอส วี ดี วาย ซะด้วย เจาะไอ้บัว เอส วี ดี เนี่ย ดีเหมือนกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้ปั๊มยาหน่อยดิวะ อ้าวไอเวนมึงหลอยกูเหรอมาดิมาดิแรกเลยเวลามาดิ มาดิดาวหนึ่งดาวหนึ่งมาดิเหลือเมียมึงอะมาดิ มาดิมาดิ นี่ไงซาดมาบเข้าให้ ช็อตนี้ผมให้หัวใจนะทุกคนผมไม่ได้แอคเลยผมให้หัวใจนะแต่ในเกมทำไมมันเอ้ยเวลาเราอัดอย่างเงี้ยทำไมมันแบบไม่มีวะแต่ตอนอยู่ในเกมอย่างเงี้ยตอนไม่อัดเนี่ยผมให้หัวใจเขาจริงๆนะผมไม่ได้แบบ มีเจตนาที่จะไปแอคเขาอะไรแบบเยอะๆอย่างเงี้ยผมไม่ใช่คนแบบนั้นไง โอเคเดี๋ยวผมจะเร่งคลิปให้นะผมไม่อยากตัดแล้วเดี๋ยวมันดูจืดๆเนาะคลิปเวลาตัดเนี่ย โอเค ฟาร์มเรื่อยๆนะทุกคนพี่ผมก็ถามว่ามี เอ เค ไหมเดี๋ยวพี่นี่มีพี่ <laughs> นี่ เอ เค อยู่ในศพนี้ไปเลยเอาไปเลยนั่นไงแล้วเขาก็เอา เขาไม่ชอบเล่นซองยาวนะทุกคนพี่ผมอ่ะ เขาก็เปลี่ยน <coughs> แล้วผมก็ไปหยิบเล่นเลยซองยาวเห็นไหม อ่าดูเสียงผมดิเห็นนะบางทีก็ เล็กบางทีก็ใหญ่นะ ไม่สบายจริงๆแล้วหมามาหอนทำไมวะ อยู่ไหนวะ มันมีตัวนะทุกคนผมเห็นแบบแวบอยู่อะไม่รู้ว่าอยู่ฝั่งไหนนะ <coughs> ไอตอนเล่นไม่รู้ว่ามันอยู่บนป้อมนะแต่พอมาดูคลิปเนี่ยอ๋อมันอยู่บนป้อมนี่เอง รู้งี้แบบหลอยแม่งในป้อมเลยแต่หลอยยากอยู่แหละเพราะว่าถ้าเรายิงดาวอย่างเงี้ยมันก็ชุบกันได้เลยเนาะ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะทุกคนไม่รีบไม่รีบไม่รู้จะรีบทำไมเนาะ เดี๋ยวช็อตนี้ก็ส่องไปไม่เจอนะ เลยตัดสินใจแบ่งไอ้วอลพี่ดอกสักสองลูกนะพี่ผมเลยพี่พี่ไม่แท้นะพี่ไม่แท้ โอเคส่องไปเราก็วิ่งเนาะช็อตนี้เราวิ่งไปเราก็โดนตอดจากบนป้อมเราก็รู้แล้วเออมันอยู่บนป้อมนี่ไงโอ้โหตอดรัวๆเลยไป ปืนเลยวะสกาเหรอไม่แรงเลยนะ มั้ง นี่เปิดคโนอย่างนี้ก็รู้แล้วฮะว่าอยู่บนป้อมชัดเจนสัญญาณอย่างนี้ <laughs> ม่วงม่วง เยี่ยวก็ม่วงจะจะง่วงได้ไง <laughs> หยอกหยอก โอ้ยเวลาเล่นอะไรเล่นไม่เคยแบบไอ้นี่เลยเนาะเสียงแบบมันไม่ไม่ให้เลยอะทุกคน <laughs> เดี๋ยวขอดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคมาละ <coughs> ตัวหนึ่งได้ได้แหละเออได้คิวเฉยเลยอู้คิวฟรีว่ะ แคมป์ไปแล้วก็ขึ้นไปเฮ้ยมียานี่มาเก็บแป๊บ ไปซ่อมเกาะกัน <coughs> เงียบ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 เฮ้ยมันกินอะไรอ่ะกินดินเหรอ <laughs> แล้วผมไอ้นี่พอผมเอายาปั๊บพี่ผมบอกว่าไม่มียาพอผมทิ้งเขาบอกเขามีเว้ยดูเขาบอกเขามีแหละเอ้ายังไงวะ <laughs> โอเควิ่งขึ้นบนนะทุกคนไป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  ผมก็บอกพี่ผมว่าเอ้ยเปิดตำแหน่งศัตรูพี่ เปิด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 นะเห็นไหมมองในแผนที่มันจะมี จุดอะไรขึ้นอ่ะ เออผมไม่ได้ปอนนะทุกคน โอเคไปไปไป ช็อตนี้ก็วิ่งมาก็เจอตัวนะเยสหล่อเท่นะเราอะ ซองไม่ไงนี่ด้วยนะเดี๋ยวซองอะไรวะป้าบป้าบป้าบมาดิ เฮ้ยเปิดก่อนได้เปรียบจริงเนี่ย เฮ้ยซองเดดไอนะทุกคนถ้ามันเปิดก่อนนี่ผมคิดได้เลยนะเนี่ยเพราะว่าซองเดดไอมันอัตราสองเนาะรันเร็วด้วย โอ้ไอวอลแม่งอย่างเยอะอะทุกคนผมนั่งฟาร์มเกือบครึ่งนาทีอะเออประมาณสามสิบวิได้ไม่เคยฟาร์มช้าขนาดเนี้ยแล้วไปเลือกปืนผิดไปเลือก เอ็ม โฟร์ นะทุกคน <laughs> ไปดูดิเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยผมไปเลือก เอ็ม โฟร์ สามเฉยเลยเออมันก็ต้องเป็นซองสิวะจะไปเลือกทำไม เอ็ม โฟร์ ไปไปไป let's go โอเค เหลือแปดคนนะทุกคนก็บวกผมไปด้วยนะ มันน่าจะอยู่กันอ่ะเจอแล้วซ้ายตัวซ้ายมือ <laughs> ซ้ายตัวว่าอะไรเออป้าบ อันละร้อยโหไม่จ้า โอ้ยเปิดคอนโน เอ ดับเบิลยู นี้น่าจะเจาะแบบเจาะให้พอได้เนอะทุกคนแต่เจาะไม่ได้ละ <coughs> เย่ไปไปไป ช็อตนี้ผมโดนข้างซ้ายนะเกือบตุยอ่ะเออดีนะมีเอ้ยตั้งไอ้วอลเร็วอ่ะตั้งไอ้วอลช้านี่ก็ ขีดได้เลยนะทุกคนโอ้เกือบละ ไปไปอ้าวเมียมึงยิงนี่กูยิงผัวมึงให้ดูเอาเอางงงงดูตั้งไอ้วอล <laughs> เออมาดิตั้งไอ้วอลอย่างงี้เสร็จเจ๋ว พี่ดอกกูจะรอดด้วยนะโอ้โหดูเลือดดิโอ้โหดูเลือดคนผมก็ต้องไปช่วยนะ แกล้มบ่อยนะช่วงเนี้ยป้าป้าเฮ้ยอ่ามีที่ชูตัวเองไงหนูนี่เนี่ย ตะจุยชะ โอเคเหลืออีกห้าคนนะทุกคน let's go ไปไปไปนานๆผมแตะ เอ ดับเบิลยู ที อาจจะยิงไม่ค่อยโดนนะทุกคน ไหนวะ ไหน อยู่ไหนวะ ซ้ายหรือบน ไหน ลองดูดิ ปึ๊บ อืมล่างอืมไม่เห็นนะล่างไม่เห็นอ่าโอเคเจอแล้วข้างบน นี่เนี่ยโอ้โหอย่างแรง โหทุกคนอย่างแรงอ่ะ อ้าว เอาแย่พี่กู ง่วงนอนละสงสัยแบบง่วงแหละ จะไม่ง่วงได้ไงเล่นประมาณสี่ห้าทุ่ม <laughs> ดาวไวดาวไวหยอกหยอก โอเคก็ชุบพี่เขาต่อนะทุกคนเพราะเขาก็ชุบเราเนาะแลกกันแล้วกันมันอยู่ข้างล่างเงี้ยดูนะผมเอาซองยาวไปยิงอ่ะดูยิงไม่ได้เลยหนึ่งสองสามกระโดดหนึ่ง <laughs> กูจะนับทำไมว่าไม่ได้ถ่ายรูปเออเนี่ยจะตุยเองไงหาลากดูดิเฮ้ยดูพี่ผมเออไอตอนแรกอะไอโยนไอเนี่ยเขาเรียกอะไรวะไอนี่สะเก็ดอะไรอะเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าศัตรูโยนมาเว้ยผมก็งงเอ๊ะใครโยนมาวะ พอมาดูคลิปโอ้พี่กูโยนใส่กูไอ้แห่เปล่าหรอกเขาจะโยนใส่ศัตรูแต่ผมไปตั้งไอ้วอลปิดเนี่ย มันมันสองรอบแล้วนะผมเคยเล่นกับเขาอยู่ <laughs> ไอ้เหี้ยแบบแม่งไม่นัดกันเลยโยนใส่กันเองโอ้โหโคตรขำอะ นี่ไงมาดิมึงออกมาปาระเบิด โอ้ยนี่มันรู้เรื่องวะ ไม่ได้แล้วต้องวางกับระเบิดปั๊บปั๊บ มาดีหนู มาดีมาดี ช็อตนี้ก็น่าจะแบบถ้าผมพลาดนี้ผมตุยเลยนะนี่แน่ โอ้โหที่หนึ่งนะทุกคน
ถ้าคลิปนี้ผมพลาดผิด หรือว่าพลาดแบบว่าขาดขาดหายหายเสียงหายหายอย่างเงี้ยผมก็ขออภัยทุกคนอย่างสูงนะครับ เพราะว่า เสียงผมก็นั่นแหละไม่สบายอ่ะ อืม เสียงมันก็แบบ <coughs> เสลดอะเนาะ เสียงแบบมันหายหายอยู่แล้วนะ เวลาคนเราไม่สบายอะครับ